ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนดวงคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 23 ถึง 29 เมษายน 2566 นะคะ ในเรื่องการงานค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเปิดดวงเพื่อความแม่น ความปัง ความขลัง อย่าลืมอธิษฐาน แล้วกด Subscribe กดกระดิ่งกันก่อนนะคะ ถ้ากดแล้วไปเปิดดวงกันเลยค่ะ
เรื่องงานของคุณนะคะ ถ้ามีปัญหานะคะ ให้ใช้สติอย่าใช้อารมณ์นะคะ ให้รอจังหวะที่เหมาะสมแล้วค่อยเดินหน้าต่อไปนะคะ ให้ทำงานด้วยความรอบคอบ ระวังนะคะว่างานอาจจะเกิดปัญหานะคะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่อง ความคิดเห็นไม่ตรงกันกับหุ้นส่วนนะคะ หรือกับคู่ครองที่ทำงานด้วยกันนะคะ ให้ระวังอุบัติเหตุจากอุปกรณ์ที่อยู่ในที่ทำงานนะคะ ถ้าคุณทำงานด้วยความซื่อตรงซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็คุยกับหุ้นส่วนหรือคู่ครองของคุณด้วยความจริงใจนะคะ และเดี๋ยวงานของคุณก็จะสำเร็จค่ะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ จะดีมากๆเลยค่ะ เสริมดวงด้วยการนำร่มไปถวายที่วัดเพื่อเสริมดวงในเรื่องงานนะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ ในช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ แต่ถ้ามีเรื่องการทำสัญญานะคะ ควรมีความละเอียดรอบคอบนะคะ ถ้ามีคนมาขอยืมเงินช่วงนี้ไม่ให้ยืม หรือว่าถ้ากลัวขัดไม่ได้กลัวจะมีปัญหากัน ก็ควรจะไปวิงเวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะไม่ได้คืนนะคะ เรื่องการเงินนะคะ ตอนนี้ฟ้าเปิดค่ะ ถ้ามีปัญหาอะไรที่ค้างคาใจกับคนในครอบครัว หรือเรื่องการใช้จ่ายเงินนะคะ ควรเคลียร์กันนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาเข้าใจผิดในเรื่องการใช้จ่ายเงินนะคะ การเงินของคุณนะคะ ยังมั่นคงอยู่ ถ้ามีปัญหาอะไรนะคะ ก็สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ด้วยค่ะ แนะนำนะคะว่าถ้าไปวัดควรเติมน้ำมันตะเกียงและถวายเทียนนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องการเงินค่ะ
ถ้าอยากรู้ดวงชะตาล่วงหน้าแบบส่วนตัว เพื่อวางแผนอนาคตและหาทางแก้ปัญหาล่วงหน้า ติดต่อและแอดไลน์หาหมอธัญญาได้เลยค่ะ ถ้าอยากรู้ดวงล่วงหน้า อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้หมอธัญญาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปดูดวงต่อไปค่ะ